อิหยังอะน่ะสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แต่ละมื้อคือบ่เห็นมาผัดมาหยังอะน่ะ
มาหาร้านเอาเครื่องเลยพี่น้องดีใจได้เครื่อง
เอามืออะอยู่ไปแล้วพี่น้องพูดเรื่องเตงเรื่องเตงไปแล้วซาซุยก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้
กูอยากถ่ายเอาได้ตอนตอนสักนะ
ของอยู่ของกินเด้อ
โอ้โหพี่น้องเอาหยอกลูกอยู่บ้านนี่สบายดีพี่น้องตอนอาเต้สักนะอยากถ่ายคักๆพี่น้องเอ้ย
เนี่ย มาหิน เอาเผื่อไว้เด้อ
มาหาหิง
สิเมื่อกับพี่น้องค่ำแล้ว
บอท่านมีลูกเป็นยมเป็นยาบ่ทันได้หยังมาเขา
อย่า
ยามเป็นยามหาหิงเนาะอืมบัดอนาสกรลูกเอ้ยไปเอาอยู่ห้องบักหมอเด้อ
เห็ดมันขวำ
อืมไปเอาอยู่สุขศาลาสะก่อนลูก
สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วมื้อนี้บ่ได้เมื่อนึ่งข้าวซ้ำ
ตอนนี้ก็ยังทันได้มาเลยในนี่นะ
ซอซุยมาขายของอยู่นี่แน่นอนบัดนี้
มาซอยแม่เท้า
มาซอย
ตอนนี้กำลังออกมาแต่ห้านแล้วจ้าพี่น้องสาวซุยกำลังสิกลับเมื่อบ้านแล้วจ้าพี่น้อง กลับมาเฮือนซ่านบ้านซองหมองเคยอยู่อู่เคยนอน
ยังนอนอูอยู่บ่
เออ ยังนอนอู่อยู่
จัดไปอูขาดไปหมดเลย
เยี่ยวเห็ดกินนะไม่ใหญ่คุณเด้อโย่อยู่ไอลบลบไออยู่เมื่อก่อนเด้อบ่เมื่อนำเตะ
นักเมื่อ
เมื่อก่อน
อย่าว่าชวนนะตุยซุย
เมื่อก่อน
กูขี้ข้านนี่มาหาหยวกขึ้นมาพี่
นักเมื่ อ
วายอะจำจะจำจะอะสบายที่ปลาลุงกันลูก
บดีบดู
ห้ามที่ไปไทย
ไปไปไปหาอี
อีนอนแล้ว
อีไปไหน
อีนอนแล้ว
รักเมื่อเด็กรักเมื่อนอนจิวเด็ก
เออบ่แล้วให้ไตมาส่งเด้อ เด้อ ตามโต๊ะตามโต๊ะ
บักโดยทุกกะทุกกะทุกกะทุกทุกกะทุกทุกกะ
บ่เป็นหยังเนาะเต้ไม่เป็นไรว่าซั่นเอาไผดับบ่เฮือนเฮาน่ะ
เฮ้ย
เอาอย่างได้ไหม
ไปเป็นหนัง
ไผไปหยัง ไตบ่ได้เปิดไผไปหยังคันที่เมื่อนำผู้เสียงแมคโครผู้อื่นอยู่ผู้เสียงหยังอะไปยังย่างค่ะสิเมื่อเลยนั่ง
ไป ยัง ไม่ก็หนูในใจ
แมคโครอยู่ห้วยพุ่น
ไว้นะ
ห้วยพุ่นแหล้ว
มันตกหนังอยู่
มันตกดินใส่ครัวครัวสิได้เที่ยวแล้วสิแล้วแล้วเขามาตกดินใส่ครัวแล้ว
ก็ก็ตกดูใจ
อยู่ห้วยหยังวะ
โนโตอ่า
มามามาย่านย่านกองกอยกอกออกมาตะลุดตกมาไว้
มันมีตาหนังนี่
ย่างไว้ไว้เมืองเฮือนนะผู้ใหญ่กองกอยกอกนะย่าง มันออกมาเลยหั่นอุ้ย
มันให้ออกมา มันมีตาก้นอยู่ในนี่ในรถแมคโครนี่มีตาก้นนี่เนี่ยเอ้ยน้องโฟได้ดู
ไล่มาไว้ไล่มามาเห่าบักหำน่ะไล่ไว้ไว้มันสิครบหำน่ะ
อ้าว
เชว่าสิ
ตา
เชว่าสิ
เอ๊ะฮ่า
โอ้ยเชว่าสิ
ตา
ตำตำไหม
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยแล่นมาไหลมา อย่าเฮ็ดกับคน ผู้หยอกมึงดูนะผู้แล่นแล้วผู้พอมาลัดไอ้แม่พ่อ
เรียกว่าว่าแพงไงมะแพงในบาทนึงมั้ย
หายใจแพงแน่ลูก
แพงก่อน
หายใจแพงแน่
อืมอืมอืม
ยังอีกเบื้องนี้
อืมอืมอืม
ยังอีกเบื้องหนึงหน้าผากได้สะ
อืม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 แม่อืม
ดมคอดมคอเพิ่น
อืมเฮ้ยคอไม่ได้ไกลเฮ้ยเฮ้ย
ขี้ไก่จะเป็นหูบซัดสอย
ไปขึ้น
ขี้ไก่จะเป็นหูบซัดสอยยังมาให้หมูดม
โอ้โหเป้เลย
ไปขึ้น
อีดุยมาแม่ดุยมาแม่ดุยเบิ่งแน่พี่น้องกำกะกำกะขึ้นไปแล้วบ่
อืมอืมอืม
มึงมาอย่าง
อืม
อืม
วะ
ทะ
กินกัน
มากินข้าววะ
เอาน้ำไก่
ใช้เองใช้เอง
ใครหายใจแน่พุ่นน่ะโอ้ย
มาเปิดในไพ่ตัวนี้หลอดยาวนี่
อีหลาอยากกินข้าวอยู่ลูก
มึงถ่ายคลิปบ่
เออ
ไปร้านนาวตาตาที
ขี้ขาวกับยังก่อนนะ
ตาตาทีตาตาที
โอ้เขียนหน่อย
ต้มเคียดนะ
ตาตาทีตาตาที
กระบ้ายิ่งครับ
บาลีป่าลุงมาป่าลุงมา
อืมเอาเอาอย่างนั้นอืม
ฮะ ยังอันนี้
กำลังว่า
โอ้ยเห็ดกระบาบนะซู
อืม
พออมอุอมอุ้ย
โอ เค
สวัสดีพี่น้องเมื่อกี้ขาวลงกันเด้อลูกสาวลูกชายก็ได้
อืม
รถทุกประเทศ
กินข้าว
แอนแท้
บ่าวใจผู้ที่ดีใจเลื่อนเลื่อนบ้านเรือเมือง พี่น้องไปลาดอีก
มาแมนมาแมน
ที่เราเก่า
จนบ่กินฮอดข้าวว่าซั่นอู้ยเฮ้ยมันเฮ็ดหยังอะน่ะ
นี่แม่ขนมเปล่าต้องขนม
มานั่งเลยมั้ย
เอาพักคะแนนใส่แซ่บเลย
กระทงเป่าประกอบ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 
แซ่บแล้วบัว
เฮาสิเบิ่งสุดงามเฮาก่อน
นั่งมึงนั่ง
เอาพี่มาพี่
นั่งมึงไป
อันนี้ว้าย
เอ้ย นั่งนั่งกันนั่งกันเออ
นางลงลูก อันนี้ อันนี้ของบ่าวใจอันนี้
โอ้ยของเขาผมมีบ่ใช่
ตัวนี้กองจิ๋ว
เอา
บ่
ของติว
มีเขาหมู่บ่เรียกไง
ตัวนี้กองจิ๋ว
เอาบ่ได้บ่
เอ้าในของไผ่
บ่
โอ้ย
บ่มีดอกของเจ้า
โอ้
ตัวนี้กองจิ๋วกองจิ๋ว
ย
บ่มีดอกของเจ้า
บุ๊กบุ๊กกอง
แล้วกล้ายังไงบอก
อืม
จิ๋วมันมีตากองจิ๋ว
ไว้ฝากคนใหญ่ใจดีบ่
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้
มีตากองจิ๋ว
ว่าเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้นะของสาวซุยใส่ก็ได้เบาใจใส่ก็ได้ตัวนี้นะเอาเบา
เอาเอามัน
บ่เลี้ยวเบิ่งดอกเฮาบ่มีของเฮาบ่มีบ่เลี้ยวเบิ่ง
บอกไป
เออ
ยี่ใจได้
โอ้ยมันสิเปื้อนลูกมันสิเปื้อนของ
นี่ใจได้
อืมอืมอืม
ซิว
ต้องไป
อันนี้ของซิวได้เสือแขนสัน
อืม
ไปได้เสือแก
ใช่ใช่
แขนสัน
บ่เลี้ยวเบิ่งนำบ่ได้
หืมเออบังคับเอาออกเบิดเลยหืม
อิหยังอันนี้ เหมือนลงเบอร์มาบ่อันนี้นะคือมาใหญ่แท้ไอ้เนี่ย
อืม
ของพ่อภาพบ่จั
โอ้ยบ่ได้
ก
อืมอืม
แม่นแหละ ลงเบอร์มาแท้ๆใหญ่ๆนี่
บ้า
แล้วก็ของพ่อภาพโลดอะไรนะโอ้ย
บังคับจกออกเบิดเลยพี่น้อง
คักแล้วคักแล้วคักแล้วของ
เออคัก
น้อง
คนดี
แล้วบ่
จกออกเบิดแล้วพี่น้อง
อืม
นั่นของพ่อภาพโลดเนี่ยครับ
ตัวเกะ
อืม
ตัวดาเกะ
อันนี้ถ้าเจ้าไปเปลี่ยนกับโบแมนได้
ตัวดาเกะ
ตัวเก๊
ของเฮามันลงเบอร์มาคือกันอีกนี่
ว้ายอันนี้ก็แม่นึกกันเลยโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีขอบใจเด้อได้บักแถบบาทอุ้ย
จักแม่นของเพิ่นหรือบ่ได้เห็นไปขอบใจเด้อแหละ
แม่นแต่มันใหญ่บ้านนี่บ่มีของไผอีกนะ
อืม
ใหญ่ๆในของผู้ภาพโลด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 
มา
เออของมาหำบ่นี่
เบิดระบ่ลงเบอร์เบิดระบ่
อืม โอ้มาหำก็อยากใส่
เออ
มาหำก็อยากใส่
เบิดแต่นำบ่เตียว
อ่า
ขาใจได้ทิ้งใจได้
เออมาหำใส่ห้อง
คือว่าคือบ้านคือเมือง
ใส่ห้อง
อือฮึ
ตัวนี้ใจได้ ตัวนี้ใจได้
เห็น
โบ
เห็น
โอ้ยลงเบอร์มาเขาจะไปเปลี่ยนแล้วเขาจะไปเปลี่ยนเอาเสือเฮา
ตาก่อน ใจได้
เปลี่ยนบ่ได้บ่เปลี่ยนบ่ได้บ่เปลี่ยนก็ได้
สงสัยเห็นใส่หูจักพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ย
อืม
ผมเนาะ
เห็นใส่หูจักโลสาร
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีล่ะแม่
อ่าขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
เอาเอา
ให้บุญคำนำสู้เนาะ
อืมมาหำก็อยากใส่บ่
มาโดมีผู้แขนอีกพุ่น
ให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืน
หลาก็อยากใส่บ่นี่
เรียบร้อยบาทเนี่ย
พา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่
พา
อ๋อ
พา
พี่พี่เอาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ๋อ
ได้ตัวนี้
โอ้ยไปแล้ว
เออเออ
โอ้ โต
เออ
โดนบ่แม่นของผู้ใหญ่นะ
ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อืม
หามมากินข้าวมาอี
ตัวนี้กองเปิดใน
ตัวไหนของมึงใหญ่เอา
ห้องบักลาบ่มี
ตัวนี้กอง
ไปไปเลย
หรอก
เปิดในมา
เอออะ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 อันนั้นก็ลงเบอร์คือกันอันนั้นก็ว่าสิไปเปลี่ยนอยู่
เออบาดเด้อ โอ้เปลี่ยนบ่ได้ละบาทนี่นะ
อันนี้ก็แม่น
อ้าวโตตัวเองบ่เปลี่ยนตัวนี้นะ
โอ้
โอ้ยเปลี่ยนอีก
โอ้
ไปใจของ
ที่ กัน
ลงมาเอาได้นะแม่นของ
โอ้
อี
ผู้ใหญ่ภาพโลด
ตัวนี้ไม่เจ้า
เออเปื้อนเปื้อน
โอ้ ย
อ๋อ
เพิ่นแล้วบ่ได้บ่
เออเออ
ตัวนี้กองแม่ใน
ได้ซื้อให้เพิ่น
เออเออลูกหละเออเออ
ตัวนี้กองแม่ใน
แล้วเบิ่ง
อืมอืมห้องไม่ใหญ่อืม
อัน แล้วเจ้าลงเบอร์มานี่เฮาสิไปเปลี่ยนนะนี่อันมันบ่แม่นของเจ้า
ก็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 
เอ อไปอีกแล้ว
ไปกระดักกระดัก
โอ้
ไปอีกแล้วอ๋อ
อืมอืมอืมหับเอาน้ำลูกนั่นเด้อจงมันมา
กระดักกระดัก
เออ
มือกูเห็นเปื้อนอ่ะ
ชุลมุนวุ่นวายบายพี่น้อง
ป้าโถ มา
อุ้ยพ่อพ่อลูกหลาพ่อ
มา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 
นะหันดิลงก็ลง
อุ้ยจะเป็น
มาเอาเอา
เล่นตัวนะ
ดีใจหลายเนาะ
เมียเอาเมียก่อน
ตัวนะลงก็ลง
จะมันเป็นดีใจ
เอาเมียเอาเมียเอาเมียเมียสิทุกทุกหลังบักลากินกล้วยบ่กินบ่
อืม
พี่
กล้วย
พี่เอาไปบอก
พ่อยากินข้าวและดีใจแห้ง
เออพี่เอาไปกิน
เอา
บ่บ่พ่อยากินข้าวบ่ดีใจจัง
ไก่แหละ
คิว
โดย
ลงเมียสิลงเมียบอกพี่สิลงเมียแกพี่เอาไป
หักจะได้เดี๋ยวตัวนี้เนาะ
ด้านผี
ว่าดีพี่น้อง
อันไอ้
ห้องล้างมือก่อน
เอา
อ่ะดีใจแห้งอ่ะ ไปแล้ว
ผีผิว
ตัวนี้นะ อัน
ผีมันเอาไป
ไอ้ไก่เราเห็ดอันนี้ฮักอันนี้นะ
ผีผิว
เอาเอาเอาใส่
เราเห็ดแนวหูดฮักนี่นะจำ
เดี๋ยวเราจะ
ไอ้ไก่เห็ดแนวหูดมันฮักมันเลยหูดบ่ได้
โนนาวปอ
อืมโอ้
ปอโต
อืมอย่าเอามาลูกหละไม่กี่กลัว
ปอ
อืมอืมอืม
เขาได้ตัวนี้
อืม
โอ้
ของปอใน
อืม อืม
บ่มือเปื้อนเลยบ่ดีกว่า
ของปอใน
ไปพูลูกละ
ของปอใน
เออของเปื้อนมือเปื้อนเลย
ของปอใน
โอ้ยยาง
ของปอใน
ผ่านกล้องสนั่นอยู่
เออ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
เออบอกว่า
อ่าฮ่า
ดีใจแฮะ
ฮ่าฮ่า
เอ้าผัดชิมาตำอีกแล้วนี่ เอาไหมเอิ้นไป
เอาอีกมาลูกมาขอบใหญ่นะ
ยังคือวุ่นวายเด้อนี่อันนี้นะเบิ่งอาใจดึงดีๆจะทำมันก็งามอยู่บ่
ก็งามเลย
ก็งามเหรอ
คืออะไรเกิน
มันต่อแก
อืม
ตอกเกะเออตอกเกะ
เออ
อืม
มันกินไตนี่
ตาแขะครับ
มันกินจะมันกินจะอ้อย
มันกินตับอีอ้าม
อ้าว
กินตับอี
ตัวนี้เด้
มันกินตับตี มันกินตับอี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นละแม่
ด้วย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้
จนด้วยอ่ะ
บ่เห็นมานั่งพี่มานั่งลงพี่มานั่งทั้งพี่
อมันมาเยื่อนก่อนเนี่ย
อืม
มัน
ว่าว่าลงเบอร์ลงเบอร์กับบ่พัง
ไป ไปตั้งปี
หัวอะไรแล้วมันใหญ่กว่านั้นนะ
มันมันขึ้นมาตั้งปี
อืมก็ ลง
ดูไอ้
มากินลูกละ
เนาะเนี่ยเนาะ
ต่อไปนี่
ลงไปจากความบ่เด้
อ่า
มันยืด อันนี้เด้มากกี่บอกกันบ่มากแล้วก็ไปเปลี่ยนบ่ใจ
อะก็
อ่าลอง
ตัวใด
อ่า
เสือเจ้านะ
สิเป็นแนวเนาะ
ฮ่าฮ่า
หมุนมาได้เสือนะเพื่อนเบิ้ลแห่งขี้ขาวอยู่ อันนี้มันใส่ในช่องด้านเสือขี้ข้านซัก
โอ้ยมันขี้แกงนะเหรอหานะ
หมอปะผุด
อืมอืม
มันอยู่หัว
อ้าว
แน่นนั่น
ยุดบักหำยุดยุดบักหลาบักเออบัก
เกือบ เม็ดอย่างเดียวเอาเอาไปเมียนน้ำในครอบใจเปิดกลับไปเมียนน้ำบักอ้ำสีแกงไปจุด
เอ้ย
ขอบ
ขอบใจเด้
ที่เปิด
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยที่
อผู้ใหญ่ใจดีเด้อขอบคุณละลาย
คุณหลายๆอะขอบคุณขอบคุณ
ฝากมาให้ให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่
มันมี
ขอบคุณ
ขอให้มี
ตัด
ขอบคุณปะลุงขอบคุณปะลุงก่อนขอบคุณปะลุงก่อน
สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้ อ ที่ธรรมศาสตร์
ขอบคุณปะลุงเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณนะได้ดู
ที่หายเอ
ที่หาอีก
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ชื่อหาหาดู
อะ
ที่ได้แห้ง
อีหยังแล้วอะอีหยังอันนี้นะว่าก็ให้สุขภาพแข็งแรง
จำแห้ง
อื ไปความเจ็บบ่ให้ได้
บ่ไหวแล้ว รู้สึกว่า
กันเจ็บไม่ได้
กล้องไข่บ่ให้มี
ก็คำไก่ไม่มี
อ้าว
อืม
สาธุวะดิ
ตาดู
เอ้ย
อิหยังอะน่ะไปใส่แหละ เขาเอาลงเบอร์ลงเบอร์ก็บ่พังบ่รู้เขาจะไปเปลี่ยนเครื่องเขาละเก่าบ่แหละ ได้บ่หาเออแพ้มันดีแล้วนะ
เอ้ย
น้องเสือตัวนี้
เออนุ่งๆมามามา
ลงเลย
ครับ
ในในรอบจักปีมีสงพอดีอีพอนี่บ่
ลง
มีแต่ได้แต่มือสองเขาซื้อมาให้เพิ่นน่ะ
ไปอีก
พูนไปยืนพู้นดู
อ่าผักแหละเออไปยืนปลูกไปซบ
พูนพูนพูนไปยืนทางใจพูน
เออ ไปซบแล้วยืนมึงดู
โอ้มัน
ผักแล้วป
มาพี่มาพี่
เก่าแล้ว
ลาโท
เออเออ
อืม
มักอยู่บ่สีน่ะ
หมักอยู่อย่างสั้น
ผวน
โอ้ยไปใช้เดือนนะ
เอาไอ้ไก่เราเห็นฮัก
ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วหักกัน
ไอ
<laughs> เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เจ้าสิบ่ได้สีนี่ได้บัดนี้
บ่ได้ก็
บ่ได้ก็ว่าแล้วเนาะมันฮักบ่
ปีใหม่เลย
เอาเอาอันน่ะ
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาได้อยู่บ่
เอาลวดน่ะนะ
เชือกันหนาวเด้ตัวนี้
เปลี่ยนบ่ได้
เปลี่ยนบ่ได้มันฮักแจบเลย
อืม
อื
มันบ่เออ
ม
มันบ่ได้เดะ
มันก็หนาวแหละนะ
เชือกันหนาว
อืม
ถ้าแม่นเราบ่เฮ็ดฮักนี่อีพ่อน่ะพอดีงาม
อ๋อจ้อย คักนะ
เอ๊ะพ่อพ่อปากลาพ่อพ่อมันสิมุนก่อนนะเนาะ
เฮ็ดให้เราบาดเจ็บนะ
เออมา
ใจเจ้าน่ะนุ่งได้บ่ต้องเบิ่งหาฮีดดีๆดูหา
ได้ได้ได้เบิ้งเนี่ยปูอยากให้แก้อะปู
สิบมันสิเอาสิบออกแต่หมวกแหละ
เอาไปอีกแล้ว เอาสิบอกก็ได้บาน
ได้ ได้สองสไตล์
อัน อันนี้
ป้าเรื่องแซงอยู่ห้องเบาใจอื้อคือหล่อแท้อะนะ
เจ้า
อืม
เจ้าซุย
มันมันนุ่งได้สองด้าน
เจ้าซุยโทรมาแหละเหลือกไปเห็นแหละมากพี่น้องก็เลย
ยืนดีๆดูสิเบิ่งนี่
ปะปะกำปะปะ
หมวก
โอ้ย
ปะกำ
พอดีอยู่บ่กาว่ะ
พอดีแล้ว
บ่น้อยโพดบ่
เนาะธรรมดา
บ่ดี
พอดีอะเนาะส่ำนี้
อืม
เฮ้
เออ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 
เฮ้
ปุ้ยสารวุ่นวุ่นวายขนาดพี่น้องเอ้ยผู้ยื้อผู้แย่งก็มี
เออหมวกออก
แบบว่า
อีพ่อคืออหลี
เออหมวกก็
ป้าดเออคืออะไร
อีพ่อคือคือได้เสียดายแต่ทั้งหัวมันหักพ่อเอ้ยเสียดายแต่มันหีดมันหักคือพ่อเอ้ยอื้อ
เออเออเอออาปูให้หีดให้ว้าวปกละมา
เฮ็ดได้ได้บัดนี้ มันฮักก็คอยเฮ็ดบ่ได้บ่
ในไพ่ใจ
ฮะ
ในฉีบขาแค่นั้นแล้วจะเข้าไปเบิ่งในขีบเด้อเหลือมจน ใจมันสิวี่ถิ่มนะใจ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยคุบนี่กับบ่ทันเด้เอ้
พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
หัวใจ
เอาขอบคุณพ่อใหญ่ขอบคุณพ่อใหญ่อีกครั้งหนึง
เนาะที่ซื้อให้
อืม
ขอบคุณหลายให้เรา
อะเอาไหม
ขอบคุณเด้
ไปรวย
ข้าวข้ามก็
อ
ขอบคุณเด้อ
จะแม่นเพิ่นดีใจบ่
ขอบคุณเด้อ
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 ขอบคุณเด้
ขอบใจ
อ
ขอบคุณเด้อ
หลาย
ขอบคุณเด้อ
ให้ห่างให้มีกว่าเก่าเด้
ขอบคุณเด้อ
อ ในครอบครัวเฮือนซาน
ขอบคุณเด้อโอ
เด้
ให้สุข
้ยโอ
ขอบคุณเด้
้ย
อ
อ
ๆเงินคำให้หลั่งไหลไผมากเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืน
สาธุ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
สาธุไปแล้ว
อืม
ป้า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 
บาดนี้ โห พูดไหวแห้งไปก่อนพี่น้องสบายดี
เก็บเก็บบาทนี่เก็บเก็บ